หลังจากอัด เส้นยาวมาแล้ว เราก็จะ มาทำการ เจาะดักปลายไว้นะครับผม เจาะดักปลายตรงนี้ไม่ให้มันร้าวต่อ แล้วก็จะมา เจาะตรงนี้เพื่อให้น้ำยาเข้าตรงที่แคบได้ โอเคครับ ลองดูกันเลยครับ หลังจากเจาะดักปลายแล้ว เราก็มาเจาะตรงเส้นที่แคบนะครับผม มันจะมีเส้นหนึ่งที่น้ำยาไม่เข้าอยู่ระหว่าง ก่อนที่จะถึงปลายครับ เราต้องมาเจาะตรงนี้ เพื่อเปิดทางให้น้ำยาเข้าได้เต็มที่ครับ หลังจากทำการเสร็จเจาะเสร็จแล้วเราก็ จะอัดน้ำยาลงตรงนี้ ให้มันวิ่งไปทั้งซ้ายทั้งขวาครับ เพื่อให้น้ำยาลงได้เต็มที่เนาะ ตรงนี้จะก็ช่วยลบรอยไปด้วย แต่อาจจะเหลือบ้างเล็กน้อยเอาภาพปิดไปก่อนครับผม ก็จะขูดน้ำยาออกนะครับผม หลังจากที่เราอบเรียบร้อย ขูดน้ำยาออก อบน้ำยาให้แห้งแล้วขูดออก แล้วก็ ตรงปลายก็ไปทำเหมือนกัน ก็จะอบน้ำยาให้แห้ง แล้วก็ขูดออก แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปซ่อมกระจกครั้งต่อไป สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ